สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับผมทักทายเจอกับไอโจมื้อนี้9 โมงเช้ายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ มื้อนี้ครับไอโจได้ปลาหมึกครับผมเป็นหมึกกล้วยครับผมลอกหนังออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันปัญหาคือเขาแช่ช่องฟรีซไว้ครับ นะก่อนหน้านี้ไอโจเคยทำคลิปมา2คลิปก็คือไอโจเอาหมึกบ่แม่นหมึกไว้ไอโจเอากุ้งค็อกเทลนะครับมาแช่ในน้ำละลายเนาะเขาบ่ได้เข้าไปเวฟแล้วก็เอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนมื้อนี้ครับไอโจลอง เอาปลาหมึกกล้วยครับผมที่ลอกหนังเนี่ยแช่ช่องฟิตแช่แข็งเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองทำอีกครั้งหนึ่งครับผมเกี่ยวกับการเอาแช่ในน้ำครับผมแช่ในน้ำจนมันละลายเนาะจนน้ำแข็งนั้นละลายหมดไปแล้วเราค่อยเอามานั่งกินแซ่บเบิ่งมันจะกินได้บ่เดี๋ยวมาติดตามรับชมกับ joe channel ครับผมไปเลยครับนี่ปลาหมึก2ถุงนี่ที่แช่แข็งเป็นน้ำแข็งอยู่นี่เขาจะเอาไปแช่ในน้ำครับผมมาตามมา
Okay.
นี่2ถุงเลยวางลงไปครับ แล้วก็หาก้อนหินมาทับนะ ไปหลังจากที่โจปลาหมึกกล้วยของเราแช่ไว้ในน้ำแล้วครับผมเดี๋ยวเราสิมารอจนกว่าปลาหมึกกล้วยเนี่ยมันทำการละลายจนเป็นโตนิ่มๆครับผมเดี๋ยวเขามาลองซิมกันเบิ่งว่ามันสิสามารถกินได้บ่เนาะเดี๋ยวมาติดตามเราชมกับ joe channel เลยครับอย่ารีบไปไหนนะครับรอเบิ่งแป๊บเดียว มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสิละลายซ้ำได้แล้วเนาะทุกคนเอ้ยมาเบิ่งกันครับโอ้ย นี่ครับเลือกออกมาเลย ปาดจากน้ำแข็งมาหั่นที่มันเป็นแผ่นครับ ตอนนี้ไม่เหลือเป็นแผ่นแล้วมันเป็นแบบนี้ไปแล้วครับทุกคน เป็นน้ำครับนะ ดูสิ โอ้เป็นน้ำครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวปลาหมึกข้างในกันมันจะเป็นยังไงเนาะยังไงก็สิเอาไปแกะแล้วก็เสิร์ฟใส่ถาดขึ้นโต๊ะกันเลยครับไป
Okay.
ตอนนี้ปลาหมึกไอ้โจแกะออกจากถุงแล้วก็เสิร์ฟใส่ถาดขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้ อะไรกันครับเนี่ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันคือออกมาเป็นสีขาวๆเมียกๆแบบนี้วะ ตอนนี้ปลาหมึกเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นปลาหมึก เขาลวกแช่แข็งมาเว้ยแต่จริงๆแล้วคือมันเป็นปลาหมึกสดครับผมปลาหมึกสดที่เขาแช่แข็งไว้เนี่ย เราจะคลิปขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ ดูสิทุกคน เราจะมากินปลาหมึกสดๆที่มันเป็นตัวขาวๆกันครับโอ้ตายแล้ว เมนูนี้ก็นำเสนอเพื่อความเพลิดเพลินนะครับผมก็บ่ได้แนะนำให้ไปกินตามเด้อผมยังบ่รู้เลยว่าสิกินได้บ่ได้แต่ว่าก็สิลองกินเบิ่งครับ หมึกคือเป็นหมึกสดนะครับแต่ว่าเขาก็แช่ฟรีซมานะ เดี๋ยวลองชิมกันเบิ่งดีกว่าเนาะ พูดไปก็ สำนันครับ เดี๋ยวกินเป็นตัวโตไปเลยเดี๋ยวก็รู้ว่ามันกินได้ไหม นี่มาถึงขั้นนี้แล้วครับต้องกินแล้วครับผมมาครับเป็นกำลังใจให้แซ่บกันเด้อ มันกรุบๆว่ะ แต่ว่าเหนียว กรุบๆว่ะทุกคน รสชาติไม่ได้อร่อยมากมายครับแต่มันได้กินของปลาหมึก บ่ถึงกับข้าวอ่ะ สงสัยอยู่ ตัวขาวอ่ะ ถ้าเราสงสัยเราก็ต้องจัดอีกครับผม น่าจะได้อยู่นะมึงเดือสีอ่ะ น่ากิน แต่ว่ารสชาติ ไม่มีคำบรรยาย ผัดใส่ปาก เต็มคำเลยเนี่ย โคตรกรุบอ่ะ เป็นช่วงหัวมัน กรุบๆ เจ้าช่วงตัวเนี่ยเหนียว คิดว่า ได้การสำหรับคนที่แบบ ชอบแบบซาซิมินะอย่างโจยกินซาซิมิโจกินได้นะ คนเข้าไปครับนี่ แจงตาม เข้ากันดีกับน้ำจิ้ม จัดว่าเด็ด แซ่บซีดๆเลยว่ะ จิ้มมันถึงอะครับ เผ็ดดี เดี๋ยวก็บวกกับปลาหมึกมันที่ออกกรุบๆเหนียวๆนิดนึง ได้การอยู่ อื้อหือ ตามลูกโดดเผ็ดๆจังหน่อย ตัวใหญ่นี่แม่นคัก นี่ สุดยอดอีหลีว่ะ จัดเลยเฮา ตัวใหญ่เนาะ นี่ เข้าทางไหนล่ะ <laughs> เดี๋ยว เบิ่งก่อน เดี๋ยวเข้าทางไหนได้ เดี๋ยว รวมมันเข้าเลยจักหน่อยก่อน เออ อย่างนี้ได้ เด็ดกันเลยทีเดียวทุกคน นี่แหละ เมนูซีดๆ สดๆ อีกแล้ว สดเท่าที่นี่ไม่มีอีกแล้ว สดสุดๆ อื้อหือ เน้นผักมาแก้คาวเนาะ ม้วนเข้ามาแซ่บๆครับ แบบเริ่มไหลลื่นไหลลื่นเลยตอนนี้ กรุบกรุบ สุดยอด ตัวติดเครื่องแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเมนูแปลกๆอีกแบบหนึ่งครับ เข้ามารับชมเพื่อความเพลิดเพลินกับพ่อเนาะ ถ้าว่าไปเฮ็ดกินตามก็เอาไปลวกจักหน่อยดีครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ บันเทิงส่ำนี้แล้วเนาะ แนะนำเมนูได้ครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ